ที่2นี้นะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวคุณระเทียนศรีมงคลซึ่งเป็น CEO ของเรานะคะ คุณระเทียนจะมาตอบคำถามทุกอย่างแต่ขอคำถามหลังจาก Presentation จบแล้วกันนะคะ ใครจะถามคำถามอะไรเตรียมไว้ได้เลยค่ะ วันนี้คุณระเทียนจะมาตอบให้ฟังอย่าง หมดจด <laughs> แล้วตอนเริ่มต้นของ Presentation ของเราจะเป็นคุณชุติเดชคุยให้ฟังก่อนนะคะว่า ผลประกอบการของเราเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมานะคะ จากนั้นจะเป็นทางด้านของ Card Marketing คุณพิทยาจะมาคุยว่าเรามีแคมเปญอะไรที่ทำไปแล้วประสบความสำเร็จยังไงบ้าง ต่อไปเรามีแผนจะทำอะไรข้างหน้านะคะ คุณสุดาพรนี่เจ้าของ Product Personal Loan ซึ่งถึงแม้จะเป็นพอร์ตที่ยังเล็กอยู่ใน KTC แต่ก็โตเร็วมากนะคะ ก็จะมาคุยว่าเหมือนกันว่า Personal Loan ของเราจะโตไปยังไงบ้างนะคะงั้นเราขอเริ่มจาก Presentation ทางด้านของผลประกอบการก่อนเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านนักลงทุนนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เป็นเรื่องของไตรมาสที่2นะครับผลประกอบการจนถึงสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนะครับปี 2014 นะครับ สำหรับ quarter ที่2นะครับเรา recap กันนิดหนึ่งนะครับว่า quarter ที่2เนี่ยเป็น quarter ที่ บ้านเมืองเราก็นะครับผ่าน จุดอะไรต่างๆมานะครับจนกระทั่งถึงวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับก็ มีการยึดอำนาจนะครับจากทางคสช.นะครับซึ่งก็มีผลทำให้ ซึ่งช่วงนั้นมีเคอร์ฟิวด้วยนะครับถ้าเราจำกันได้เคอร์ฟิวที่ 4 ทุ่มนะครับทุกคนก็รีบกลับบ้านหน่อยก็ช่วงนั้นอาจจะทำให้ spending เราลดลงเล็กน้อยนะครับหลังจากที่เคอร์ฟิวปรับมาเป็นเที่ยงคืนตามปกติเนี่ย spending ก็เริ่มกลับขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นเนี่ย quarter ที่2อาจจะเป็น quarter ที่เรามีวัน หยุด ค่อนข้างเยอะนะครับ เดือนเมษาเราก็จะมีช่วงของวันจักรีช่วงของวันสงกรานต์นะครับถ้าใครหยุดติดต่อกันยาวๆก็อาจจะได้เกือบ3อาทิตย์นะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะมีผลต่อการทวงถามหนี้บ้างนะครับ ใน เดือนพฤษภาก็เช่นกันนะครับพฤษภาก็จะมีวันหยุดยาวๆอยู่นะครับตั้งแต่วันฉัตรมงคลไล่ไปก็ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับทางเราทาง KTC เองเนี่ยเราก็ aware ในสิ่งเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมทางด้านการตลาดก็ดีหรือว่าการติดตามทวงถามหนี้ก็ดีเนี่ยนะครับก็ได้พยายามที่จะ factor in นะครับในสิ่งเหล่านั้นเข้าไปนะครับแล้วก็ได้ผลประกอบการออกมาอย่างที่ท่านนักลงทุนน่าจะได้เห็นแล้วนะครับ ในเป้าหมายของ KTC นะครับโดยที่คุณระเทียน เมื่อมาจอยเราตอนปี 12 นะครับคุณระเทียนก็ได้ประกาศเอาไว้แล้วว่าตอนปี 12 เนี่ยเราจะทำ Record Profit นะครับปี 13 นะครับเราก็ achieve กำไรพันล้านไปแล้วนะครับในปี 14 นะครับ 14 15 ต่อไปนะครับสิ่งที่เราเร่งดำเนินการอยู่ก็คือการปรับปรุงกระบวนการทำงานนะครับปรับปรุงวิธีคิดวิธีนำเสนอ Product แล้วก็ Service ใหม่ๆนะครับที่ ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ดีกว่าคู่แข่งขันนะครับซึ่งจะทำให้เรา ก้าวไปเป็นที่ 1 ในปี 2018 นะครับ ธุรกิจของเรามีอยู่ 2 ส่วนนะครับก็คือส่วนของ บัตรเครดิตนะครับแล้วก็ Personal Loan นะครับบัตรเครดิตเนี่ยมีพอร์ตอยู่ที่ประมาณ 68% นะครับ Personal Loan คือ KTC Proud นะครับ มีพอร์ตอยู่ 31% นะครับ ในส่วนของบัตรเครดิตเองเนี่ย เรามีแฟรนไชส์เราทำให้สู่3แฟรนไชส์ก็คือ Visa Master แล้วก็ JCB นะครับ กลุ่มลูกค้าของบัตรเครดิตนะครับก็จะเป็น มีการใช้จ่ายอยู่ในกรุงเทพประมาณ 56% นะครับในต่างจังหวัดอยู่ที่ประมาณ 44% นะครับส่วนของ KTC Proud นะครับคือ Personal Loan นะครับอยู่ในกรุงเทพประมาณ 42% แล้วก็ 58% อยู่ในต่างจังหวัดนะครับ รายได้ของ ธุรกิจบัตรเครดิตนะครับ generate ประมาณ 65% ของรายได้รวมของบริษัททั้งหมดนะครับแล้วก็ 34% มาจาก รายได้จากสินเชื่อบุคคลนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็ ยัง KTB นะครับธนาคารกรุงไทยก็ยังถืออยู่ 49.45% นะครับ ลำดับที่ 2 ก็ยังคงเป็นคุณมงคลนะครับ แล้วก็ตามชื่อที่ไล่มานะครับ ในหน้าถัดไปนะครับ Credit Card นะครับยังคงเป็น Tools of Payment นะครับที่ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่า เราใช้บัตรเครดิตเป็น Tools of Payment ถึง 18.9% ของ consumption ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับในต่างประเทศก็ยังมี room ที่จะขยายไปได้อีกมากนะครับ Credit card ที่ สิ้น quarter ที่2นะครับเรามีจำนวนบัตรอยู่ทั้งสิ้น 1,687,555 บัตรนะครับ ก็ มี spending นะครับโดย 6 เดือนนะครับอยู่ที่ประมาณ 5.1% นะครับแต่ว่า เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ดูว่าเรา gain momentum ของการทำการตลาดในปีนี้เนี่ยได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ลูกหนี้นะครับลูกหนี้บัตรเครดิตอยู่ที่ 34,000 ล้านนะครับโดยมี delinquency นะครับอยู่ที่ 2.6 นะครับอัตราNPL นะครับอยู่ที่ 2.0 เมื่อเทียบกับ Industry ที่ 2.7 นะครับซึ่งต่ำกว่า Industry ค่อนข้างมากและวันนี้เราน่าจะเป็น พอร์ตที่ดีที่สุดใน Industry นะครับ ทีนี้ถ้าเรากลับไปดูตัวเลขเทียบกับ Industry นะครับที่ ได้มาจากทางแบงก์ชาติเนี่ยจะเห็นว่า Number of card เนี่ยโตขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ year on year ในส่วนของ receivable เองนะครับ quarter 1มา quarter 3ก็ลดลงไปนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามีการ มี payment rate ที่สูงขึ้นนะครับ spending นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือ spending เนี่ยนะครับดูจาก quarter 1มา quarter 2จะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินซึ่งเป็นเส้นของ KTC เนี่ยวิ่งไล่ขึ้นมาทัน Industry ใน quarter 2แล้วนะครับเพราะฉะนั้น โมเมนตัมในการทำงานทางฝั่ง Marketing ของคุณพิทยาก็เริ่มจะออกดอกออกผลนะครับเดี๋ยวลองฟังคุณพิทยาว่าจะทำอะไรต่อนะครับ ในส่วนของ Personal Loan นะฮะ เช่นเดียวกัน พอร์ตขยายขึ้นมานะครับอยู่ที่ 15,855 ล้านนะครับจำนวน Account อยู่ที่
600,000
663,770 นะครับ โดยที่ delinquency ก็ลดลงนะครับอยู่ที่ 3.3 แล้วก็ตัว NPL นะครับเมื่อเทียบกับ Industry แล้วเนี่ย เราก็เช่นเดียวกันต่ำที่สุดใน Industry นะครับที่ 1.2% เทียบกับ Industry ทั้งหมดที่ 4.2 นะครับ นะครับจำนวน Account นะครับก็เพิ่มขึ้นมาไล่มาเกือบทัน Industry แล้วนะครับ Receivable เองเพิ่มขึ้นมากกว่า Industry นะครับในเส้นสีน้ำเงินนะครับ ตัว P&L นะครับ Total Revenue นะครับ Half Year โตขึ้นประมาณ 8.9% นะครับ Year on Year โดยมี Bad Debt Recovery เพิ่มขึ้นประมาณ 25% Year on Year เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ ที่เราเห็นไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าจำนวน card และจำนวน loan เนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะครับประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของ year on year เพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น year on year ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการหาบัตรนะครับเป็น acquisition cost ที่เพิ่มขึ้นนะครับ interest expense ลดลงนะครับ 5.9% นะครับ Write off provision ก็เช่นกันกำไรนะครับอยู่ที่826ล้านเพิ่มขึ้น 65% year on year นะครับ ส่วนของ Funding นะครับ Debt Equity Ratio อยู่ที่ 6.8 เท่านะครับซึ่งก็ยังห่างไกลจาก Financial Covenant ที่ 10 นะครับก็ยังมี room อยู่ค่อนข้างเยอะมาก ส่วนของ Funding Cost นะครับลดลงจากปีที่แล้ว 4.8 วันนี้เหลืออยู่ที่ 4.5 นะครับ Key Financial Ratio นะครับ Cost to Income Ratio นะครับอยู่ที่ 37% เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก cost ของ acquisition ที่เพิ่มขึ้นนะครับ Operating Cost to Income Ratio อยู่ที่ 27.4 นะครับอันนี้จะเห็นความแตกต่างว่า Operating Cost to Income Ratio เนี่ยลดลงจาก 28% เหลือ 27.4 นั่นหมายความว่าใน Operation ต่างๆของ KTC ที่เราพยายาม Streamline แล้วก็สร้าง Efficiency